สวัสดีค่ะ แนวทางเราพัฒนาค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ให้เด่นที่สองกับสามค่ะพี่น้อง เด่นที่สองกับสามมาหกเก้าห้าห้าหนึ่งสี่ ตัวนี้ผิดเด้อ ผิด ลงมานี่ก็ผิด ห้าห้าหนึ่งสี่ก็ไม่มีผิด ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อเด้อไม่มีเขามีหลุดค่ะฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ หวยรัฐบาลเท่านั้นไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่ากรณีใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าแนวทางแนวทาง ย้ำเตือนเสมอนะเพื่อนๆว่าแนวทาง ต่อไปนี้ก็วันจันทร์เหรอพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อวันที่เท่าใด ที่แปดที่เก้าสามสิบที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่งกค ที่หนึ่งกค ที่หนึ่ง เราพัฒนา เด่น เด่นห้ากับสี่พี่น้อง มาตัวเก่าได้เด่นน่ะ สูตรเก่า พี่น้องเอ้ยสูตรเลขสามตัวนี่ สูตรเลขสามตัวเน้นตัวนี้หลายแต่ไม่ได้ลงไปเด้อเน้นตัวนี้หลายแต่มันมาออกตัวนี้ นี่เด้ สี่หนึ่งห้า มันมียี่สิบเจ็ดชุดนี่ มันมาตัวนี้มาโตด อันนี้ว่าเป็นหลักร้อยเนาะมันบ่เป็นเนาะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าอันนี้มันมาหลักร้อยหลักร้อยมันมาอยู่ หลักร้อยมาห้าเนาะมันมาอยู่หลักหลักหน่วย อันนี้หลัก อันนี้อันนี้หลัก หลักร้อยมันมาอยู่หลักหน่วย หนึ่งมาอยู่หลักสิบเออหนึ่งมาถือกอยู่ สี่ มาหลักร้อยแต่ว่าไปอยู่หลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนซับกันมันเลยเป็นโต๊ด เอาสูตรนี้ลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาลงสามตัวกันเนาะ คนละสูตรลงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาตัดเล่นเด้อลงคนละสูตร สามตัว โต๊ด เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสี่หกแปดชุดค่ะพี่น้อง วันนี้สองตัวอีกชุดหนึ่งเด้อ สองตัว บนล่าง คนละสูตรเด้อพี่น้องอันนี้อีกสูตรหนึ่งอันนี้อีกสูตรหนึ่ง สองสี่หกแปดชุด แปดชุดโต๊ด อันนี้นี่มีมีหกชุดห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วบัดนี้ เอาสี่ห้าดินี่นะ แต่มันเป็นห้าสี่ ยามันพี่น้องไปกลับที่เก่า สี่หก สี่เจ็ดนี่ค่ะนี่เด้อ แปดชุด สามตัวโต๊ดเด่นห้าสี่ หกชุดค่ะพี่น้อง หกชุดหกชุด มาตามสูตรนะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อที่ลงไปแล้วมันบ่เข้ามันเป็นบางงวดดอกพี่น้องงวดเขาก็เข้าเถอะดอก อันนี้เด่นไปที่ ห้าสี่สี่ห้า มันเข้ากับอีกสูตรที่ว่าเคยเข้าตลอดแล้วพี่น้องแล้วก็สี่เจ็ดเด้อ นี่เข้าสองสูตรนี่เด้อที่มันเน้นเข้ากับอีกสูตรหนึ่งสองสูตรนี่ บาทนี้ ห้าหกเจ็ด ติดเอานี่เอาตัวนี้อ่ะ เด้อตัวเน้นให้เด้อนี่เด้อ ลายตาบ่พี่น้อง ต้องลายตาดอก ไม่มีเข้ามีหลุดชมไว้เพื่อเป็นแนวทาง ทุกอาจารย์ทุกคลิปย้ำเสมอหวยเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง สองสี่หกหกชุด หนึ่งสองสามสี่เน้นสี่ชุดอันนี้เน้นสองชุดเลยพี่น้องอ่ะ เด่นห้าติดสี่ด้วย อ่ะ มันจะเอาติดแต้มติพี่น้องติดแต้มบ่ติดแต้มนี่มันก็มีอยู่ห้าเจ็ด ติดแต้มเก้าเด้อพี่น้อง นี่ติดแต้ม ตัวตัวนี้ติดแต้มเก้านี่เน้นตัวนี้ แต้มเก้า อันนี้ก็แต้มห้า อันนี้ก็ติดแต้มนี่นี่พี่น้องอันนี้ก็ติดแต้ม ติดแต้มติดแต้มนี่ก็ติดแต้ม อันนี้บ่ติดตัวนี้ติดแต้มนี่นี่ ติดแต้มห้านี่ก็ติดแต้มห้าเด้อพี่น้อง อันนี้สี่บ่มีอันนี้ก็บ่มีอันนี้ก็บ่มีบ่มี อันนี้ติดแต้มเด้อ สามอันนี้ติดแต้ม เน้นเอาโลดพี่น้อง ติดแต้มติดแต้มขีดให้พร้อม อ่ะจบคลิปแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ ไว้เป็นเพียงแนวทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อช่องน้อยๆนี่แหละขอฝากนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ